สวัสดีครับไร่แสนสุขนะครับ วันนี้เรามาเยี่ยมชมสวนแตงโมกันนะครับ แตงโมของเรา นะครับ ลูกดกมากนะครับ จากไร่แสนสุขนะครับ ดูครับแตงโมนะครับ กองอยู่นะครับนี่ เห็นไหมครับ แตงโมได้ สี่สิบสี่ วันแล้วนะครับ แตงโมของเรานะครับ จากที่เจอฝนกระหน่ำอย่างหนัก คิดว่าไม่รอดนะครับ คิดว่าจะเสียหายนะครับ แต่ นี้ยิ้มได้แล้วนะครับ นี่นะครับวิธีการยกล่องที่ถูกวิธียกล่องได้ดีนะครับ ในช่วงฤดูฝนนะครับ ก็จะช่วยเราได้เยอะนะครับ ถึงฝนจะตกหนักแค่ไหนจะแรงแค่ไหนนะครับ ก็ไม่ทำให้ แตงโมของเราเสียหายนะครับ แปลงของเรานี้ ทำแบบประหยัดนะครับ แตงโมของเราทำแปลงอย่างประหยัดอย่างมากเลยนะครับไม่สิ้นเปลืองนะครับ ประหยัดนะครับ ฮอร์โมนของเราก็ทำเองเช่นกันนะครับ เราใช้ฮอร์โมนฮอร์โมนเองทำเองฉีดเองพ่นเองนะครับ ไม่ได้ซื้อนะครับ วันนี้พาภรรยานู่นเดินเสียแดงอยู่นะครับ เดินมาชมสวน แตงโม แตงโมก็ลูกกำลังโตเริ่มจะโตแล้วนะครับ ลูกก็ติดเต็มเลยนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับในลูกที่เราเด็ดนี่เด็ดทิ้งนะครับ นะครับ ของเราจะปลูกสองสายพันธุ์นะครับตอร์ปิโด กินนารีนะครับ กินนารีนี่เราใช้ของตะวันต้นกล้านะครับ เราใช้ทั้งหมดสองกระป๋องนะครับ กระป๋องเล็กๆนะครับ แล้วก็ตอร์ปิโดนี้เราใช้ของ ตะวันต้นกล้านะครับตอร์ปิโดไฮร็อก นะครับ หนึ่งศูนย์แปดใช่ไหมไฮร็อกหนึ่งศูนย์แปดถ้าจำไม่ผิดนะครับฮะ
ไฮร็อกชื่อไฮร็อกเฉยๆนี่แหละ
นี่อ๋อไฮร็อกเฉยๆนะครับ
ไอ้ กินวีเอ็กซ์ตร้านี่ของไอ้สอนแดง
นี่ครับเห็นไหม งามมากเลยกำลังติดลูกใหญ่ก็มีนะครับกำลังติดก็มีลูกเล็กก็มีลูกใหญ่ก็มีนะครับ เพราะว่าเขาเกิดจากการชะงัก ช่วงเห็นไหมครับแตงโม ลูกใหญ่แล้วครับลูกมันเกือบสองโลแล้วนะครับ เกิดจากช่วงฝนนะครับ ฝนกระหน่ำทำให้แตงโมโตไม่ทันกันนะครับ เราคิดว่าจะเสียไปแล้ว แต่ก็ยังได้อยู่นะครับ เห็นไหมครับนี่ลูกยาวนะครับ ลูกตอร์ปิโดนะครับ เห็นไหมครับ ไฮล็อกนะครับพันไฮล็อก เห็นไหมครับ ลูกงามมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ลูกงามลูกใหญ่ลูกยาวดีนะครับนี่ หืม อืม มันยังไม่ติด กำลังติด
เวลาที่จะติดแล้วเด้
ตัวไหนก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเจอฝนบ่อยครั้งนะครับ
ว่ามันหมดเวลาติดแล้วติดแค่นี้นะ
ติดมันติดอยู่ยังไม่ติดเฉยลูกไหนที่ติดช้ามันก็จะติดที่หลัง ดูครับ แต่ทางนี้ไม่ค่อยมีลูกนะครับแฟนเขาว่าไม่ค่อยติดลูกทางนี้
นี่เลยดูแถวนี้เหรอไม่มีเลยเลย
มันมันห่างลูกอยู่นะครับแต่ก็มีลูกอยู่ติดเล็กๆนะครับ แต่ดูนี่มันเกิดจากฝนนะครับฝนมัน ชุกเกินนะครับบางทีมันเด็ดยอดมันขาดนะครับลูกมันจะไปติดอยู่ที่ปลายใช่ไหมครับบางทีมัน มันก็ยอดขาดยอดเสียมันก็ ทำให้แตงไม่ติดก็ได้นะครับแต่มันจะติดที่หลังนะครับบางครั้งมันจะมีแตกแหนงออกใหม่ไปนะครับมันจะติดนะครับแต่เราดูลองดูนะครับ มันจะติดไหม ทีนี้ก็มีอยู่นะครับนี่ก็เป็นทั้งกินนารีนะครับนี่นะกินนารีนะครับ ปลูกเยอะนะครับ เราปลูกเยอะอยู่ ประมาณสัก เนื้อที่ก็ประมาณสัก ไร่กว่าๆนะครับเราไปปลูกเยอะปลูกน้อยได้กำไรงามนะครับ ดูแลง่ายนะครับ
ไม่รู้นะเพราะว่าลูกแตงไม่ค่อยสวย
เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เราไปดูนะครับเห็นไหมลูกใหญ่มากก็มีนะครับนี่
มันเหมือนอะไรนะเขามันเหมือนมันฝนมันมาปุ๊บมันพัดลูกมันปุ๊บลูกมัน นี่ไม่ได้
มันสะทกสะเทือน
ตีไหวไม่ได้
เห็นไหมครับ ครับ เราเราเราไปชมทางสวนทางทางฝั่งทางนู้นกันบ้างนะครับทางนู้นทางนู้นจะมีแต่ตอร์ปิโดนะครับ ตอนนี้ ฝั่งทางนี้นะครับก็จะเป็นแต่กินนารีนะครับกินนารีผสมกับตอร์ปิโดนะครับ ส่วนมากจะเป็นกินนารีเยอะนะครับ ส่วนฝั่งทางนี้นะครับ ก็จะเป็นแต่ตอร์ปิโดเยอะนะครับกินนารีก็มีผสมบ้างนิดหน่อยนะครับ นะครับ ลูกกำลังจะติดก็มีนะครับลูกเล็กๆนะครับ ติดไม่พร้อมกันเพราะฝนตกบ่อยครั้งเกินนะครับ ลูกถูกฝนสะทบสะเทือน ก็ไม่ค่อยอยากจะติดลูกเท่าไหร่นะครับ
กำลังขึ้นเลย
เห็นไหมครับดู ตอนนี้น่าจะเป็นแปลงของน่าจะถึงของตอร์ปิโดแล้วเนาะทางนี้ กีกินนารี นี่ตอร์ปิโดนะครับมีแต่ลูกยาวๆนะครับ งามมากเลย เห็นไหมครับ กำลังจะติดลูกก็มีอยู่นะครับลูกอ่อนๆเห็นไหมครับ กำลังติดลูกอ่อนๆก็มีอยู่นะครับ ลูกที่โตแล้วก็มีนะครับเห็นไหมกำลังติดลูกอ่อนๆนะครับเห็นไหมครับ
มีติดเลย
ท่านตอร์ปิโด นะ มันกำลังลูกกำลังอ่อนอยู่เห็นกำลังติดไหม กำลังอ่อน นี่เห็นไหมครับลูกเล็กเต็มเลยครับทางฝั่งทางนี้ติดลูกช้ากว่าทางนู้นนะครับลูกโตแล้ว ตอนนี้เพิ่งกำลังติดลูกเอง เห็นไหมครับ ทางนี้นะครับขนาดปลูกพร้อมกันนะครับนี่ นี่นะครับฝนฝนบางทีก็ ทำให้แตงโมออกลูกไม่ทันกันไม่เท่ากันนะครับ บางทีฝนมันถูกยอดมันมันก็เลยชะงักชะงักการติดลูกนะครับบางทีลูกมันติดไปปลายแล้วมันก็เลยทำให้ลูกที่ติดมันเสียนะครับ นี่เพิ่งมาออกลูกใหม่นะครับ ติดลูกใหม่อันนี้แตงโมพันธุ์อ่า อันนี้ก็มีนะครับนี่ เอลืมชื่อเขาเรียกแตงโมอะไรนะแกลูกขาวๆลายๆเขาเรียกอะไรนะ ฮะ โหราชินีอันนี้ครับโอ้พันราชินีลืมชื่อนะนี่พันราชินีเห็นไหมครับ ราชินีแตงโมนะครับในแปลงนึงมันจะติดยากมากเลยครับมันจะออกลูกยาวๆนะครับพันราชินีนะครับจะติดลูก ยาวๆลายๆสังเกตดูได้นะครับนี่พันราชินีนะครับ ราชินีแตงโมนะครับมันจะ มันแปลงนึงมันอาจจะมีอยู่ติดน้อยมากนะครับมันจะไม่ค่อยติดเยอะนะครับ เหมือนแม่แตงโมครับแต่นี่ไม่มีแม่แตงโมไม่เห็นมีเลย ครับมีแต่ พันธุ์ราชินีอยู่เห็นอยู่นิดหน่อย อันนี้มีแต่ยังไม่ติดลูกเลยครับนี่เยอะอยู่กำลังจะติดนะครับ เห็นไหมครับนี่เกิดจากฝนนะครับเห็นไหมยอดเขาเสียดูตรงนี้เลยครับยอดเขาเสียเห็นไหมครับ ยอดเขาหดเหี่ยวแต่ลูกเขาติดตรงนี้แล้วแต่ มัน มันถูกฝนนะครับมันก็เลยทำให้ลูกไม่สมบูรณ์งองอดหงิกนะครับ สังเกตดูได้ง่ายๆเลยนะครับ เห็นไหมครับนี่ ต่อไปดู ฝั่งทางนี้กำลังติดลูกอยู่เลย ทางอื่นเขาลูกใหญ่ไปหมดแล้วนะครับนี่ได้เก็บกันยาวๆครับ เห็นไหมครับ เก็บกันยาวๆนะครับเห็นไหมครับ ต่อไปดูนะครับลูกใหญ่ ก็มีลูกกำลังจะติดก็มีนะครับ มีหลายรุ่นหลาย นี่นะครับเก็บกันยาวๆขายเองนะครับไม่ต้องรีบร้อนนะครับ เราขายเองเราก็ไม่ต้องรีบร้อนนะครับค่อยๆเก็บค่อยๆเราเก็บคัดเอาเฉพาะลูกที่สุกที่แก่นะครับไปขายนะครับ ลูกที่ยังไม่สุกเราก็ยังไม่เก็บนะครับ แค่นี้นะครับ ก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เราจะได้มีกำลังใจหา คลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันแค่นี้นะครับสวัสดีครับ